โอ้โหนะ เจ๊เอ๋ฮะตอนนี้เจ๊เอ๋โดน น้องแว่นนะน้องแว่นคนนี้บอกว่ารู้ไหมทำไมเขาไม่แจกเงินสดเพราะเขากลัวเจ๊เอ๋เอาไปปล่อยเงินกู้ว่าไง <laughs> กลัวทำไมวะ นะมันก็ได้ เงินสดก็ดีออกนะ แล้วคนที่มากู้เจ๊เอ๋เขาก็ได้เงินสดก็ไปใช้หนี้นอกระบบไง ก็จะกู้ทำไมอีก ใช่ไหม นะครับมาหาว่าเจ๊เอ๋โอ้คิดได้ยังไงวะใครจะเอา 10,000 บาทไปปล่อยเงินกู้นอกระบบ มันไม่พอปล่อยหรอกมั้ง <laughs> นะเอาเต็มที่ครับครอบครัวหนึ่งมีแล้วประมาณ5 คนก็ 50,000 จะไปปล่อยเงินกู้อะไรวะ ก็ตอนลุงตู่เนี่ยนะก็ไม่เห็นจะมีใครปล่อยเงินกู้อะไรเลย นะ ใช่ไหม ตรรกะคนพวกนี้นะครับเชียร์แบบไม่ลืมหูลืมตานะเจ๊เอ๋เขาก็นะถามด้วยความสงสัยนะครับว่าทำไมไม่แจกเงินสดเพราะว่าไปกู้เงินสดมาก็แค่นั้นเอง นะบอกว่าเจ๊เอ๋จะไปปล่อยเงินกู้โถ่เอ้ย โอ้ตายตายเจ๊เอ๋นี่ถือว่าเป็นออกซิเจนคนจนเลยนะเจ๊เอ๋นะครับ นะเจ๊เอ๋ก็ตอนนี้ก็ฟาดกับแขกคำ ผกาอีกต่างหากนะแขกคำ ผกาก็ดิ้นพลาดเลยตอนนี้ บอกว่าอะไรเจ๊เอ๋เนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องอะไรเหรอทำไมไทยรัฐถึงเอาไปออก <laughs> ทำไมอ่ะ คนแม่ค้าตลาดบ้านๆเนี่ยนะไปออกไทยรัฐไม่ได้เหรอ นะห้ามพูดเหรอห้ามพูดถึงเงินดิจิตอลเหรอ โอ้โห พูดถึงเงินดิจิตอลไม่ได้เลยไงห้ามแตะต้องเลยไง <laughs> นะโอ้ยคนพวกนี้นะครับเอาเลยฮะนะให้มันทำไปเถอะนะเดี๋ยว พอถึงเวลาติดคุกอะนะก็ตัวใครตัวมัน เห็นไหมอย่างไอ้บุญทรงจำนำข้าวอ่ะพอติดคุกก็ไม่มีใครสนใจ นะครับ ก็หลงก็ลืมกันไป แล้วมีการอะไรนะเดี๋ยวก็ไปโทษเผด็จการกักข้าวไว้เยอะเกินไม่ยอมขายอีกนะ อะไรอย่างเงี้ยไอ้คนพวกเนี้ยมันชอบพูดผิดให้เป็นถูกพูดถูกให้เป็นผิด นะ เดี๋ยวพอไอ้ธกส.ก็บอกเดี๋ยวก็โทษนั่นโทษนี่นะโทษคนอื่นโทษเผด็จการ เดี๋ยวพอเขารัฐประหารมาก็โทษเผด็จการนะ บอกลุงตู่นั่นแหละทำข้าวเน่าลุงตู่ไม่ยอมขายข้าว นะว่ากันไป นะครับ ไอ้ฝ่ายเชียร์ก็เชียร์มันลืมหูลืมตาเชียร์นะมันคิดได้ยังไงวะนะ เงินดิจิตอลเนี่ย นะเขาแค่อยากรู้ว่าเงินสดทำไมไม่แจกเงินสดก็แค่นั้นแหละ นะครับทำไมต้องไปแปลงเป็นดิจิตอลเพื่ออะไรนะเขาเอาไปซื้อของแบบ ร้านชาวบ้านร้านหาบเร่แผงลอยอ่ะแล้วมันซื้อไม่ได้ นะครับมันซื้อได้แต่เซเว่นเข้าใจไหม นะไอ้พวกแสดงบอกไม่ลืมหูลืมตา แล้วซื้อของแต่ในเซเว่นได้เนี่ยนะ มันดีเหรอถามหน่อย นะครับมันไม่เข้าสู่รากหญ้าไม่เข้าสู่ประชาชนน่ะ ไม่เข้าถึงประชาชนน่ะ นะ นะทีแบบนี้เสื้อแดงไม่เห็นโวยวะ ทีแบบนี้แล้วเข้าข้างเซเว่น งงเงินตรรกะแบบนี้งงมากนะครับ ลองลุงตู่ทำเงินดิจิตอลดิโอ้โหด่าเช้าด่าเย็น นะ พอเป็นพวกเดียวกันโอ้โหอวยเอาอวยเอา นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ